หัวเราะเซวรตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
เมื่อกี้จะให้เปิดเลยนะคะ Bling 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 like a bling เหรอคะ
เธอกันลงมาจากแลมโบจะดูดี everything แต่ฉันก็มาจากแคนา
เล่นน้ำธรรมชาติก็เนี่ยแหละค่ะ เล่นน้ำฝนไปก่อนนะคะทุกคนคะสมัยก่อนหนูชอบมากทุกคนตอนแบบไปแบบกลับบ้านยายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบฝนตกเล่นน้ำฝนมันสนุกมากวันเด็กอะแล้วก็ไปชวนพี่ข้างบ้านไปชวนญาติกันแล้วก็แบบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย อยู่เชียงใหม่น่ากลัวมากเลยครับ สู้ๆนะคะแล้วตัวเองนะคะ ได้แต่ว่าภาวนาให้ทุกคนรอดไปด้วยกันนะคะ
เธอมารักกันเมื่อไหรก็ไม่รู้ why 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 เธอทำฉันไม่
ค่อยไว้ใจ
ใครได้มองต้องหลงไหลมันจะวิ่งวิ่งใครได้มองต้องหวั่นไหว
ปีต้าไม่ได้ยังไม่ได้เมนใครใน4EVE ค่ะใช่
ที่เธอทำดีมัน
โดนใจดีแต่ไม่ค่อยจริงใจ ต้องใช้เวลา bling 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 ต้องวิ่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 ง จริงจริง bling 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 so วิ่ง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 
จริงใจโชว์ได้ไหม เพื่อรักของเธอนั้นดี
Like a bling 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 like a bling like a bling ใช่ ดูแลตัวเองนะคะเหมือนกันนะคะ จริง
It's like I want it so go change just somebody real and don't play no game ความรักของเธอมัน feel like a big up ของจริงของปลอมมันดูห่างกันลิบลับไม่ต้องแหวนบูการิจิบไวน์เบอร์กาดิไม่ต้องแร็กซอนแร็กหรือว่าขับ
เบอร์กาดิ
อาเมสมัน
ก็ดีคาเชียมันก็ดี
แต่ฉันแค่อยากมีเธอไม่ต้องไปชิคกับบูราบิ
เฮ้ยเราต้องลองแรปไหมอ่ะ ถ้าไม่เคยนะคุณขอฟังก่อน
มันดูห่างกันลิบลับไม่ต้องแหวนบูการิ
ไม่ต้องหวานบูการิจิบไวน์เบอร์กันดี้อะไรต่อ ไม่ต้องอะไรอะอะไรยะขอใหม่
ของปลอมมันดูห่างกันลิบลับไม่ต้อง
แหวนเบอร์กันดี้จิบไวน์เบอร์กันดี้
ไม่ต้องแร็ก
ซอนแร็กหรือว่าขับเบอร์กันดี้
อาเมส
มันก็ดีเฮียทีมันก็ดี
แต่ฉันแค่อยาก
ที่เธอไม่ต้องไปใช้กับบูดาบี มันต้องลองทุกคนมันต้องลอง มันไม่เป็น
ของจริงของปลอมมันดูห่าง
กันลิบลับ ลุงแหวนเบอร์กาดี้จิบไวน์เบอร์กันดี้แร็กซอนแร็กหรือว่าขับเบอร์กันดี้เรสมันก็ดีคาร์เทียมันก็ดีพยายามอยากให้เธอไม่ต้องไปเช็คกับบูดาบี <laughs> ตลกอ่ะตลกตัวเองไม่ใช่ตลกตัวเองอะ แรปเปอร์ขั้นสุดนะแรปเปอร์ขั้นสุดใช่อะไรอะแรปเปอร์มัวมากเลยตอนนี้ไม่ได้อยากให้นายอะไรสักอย่างต้องใส่เนาะต้องใส่แว่นก่อนแรปเมื่อกี้ไม่ได้ใส่อารมณ์มันก็เลยไม่มาว่าไป ว่าสั้นนะแต่เอาจริงๆว่าไปตรวจมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากแบบว่าเว้นอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วไปตรวจใหม่แต่มันก็แบบเสียตังค์หลายรอบแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องแต่เขาบอกว่าเราไม่ติดแล้วก็ไม่ติดแหละสมมติว่ามันไม่มีอาการทุกคนมันไม่รู้สึกว่ามีอะไรก็ถ้าเขาบอกว่าไม่ติดก็คงไม่ติดไม่ได้ตรวจฟรีค่ะไปตรวจเองใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าจะตรวจฟรีมันต้องไปแบบว่าซักประวัตินู่นนี่นั่นว่าไปแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลุ่มที่ไม่เสี่ยงหรือความเสี่ยงต่ำเขาก็จะยังไม่ตรวจให้ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าอยากตรวจจริงๆก็ต้องเสียตังค์ตัวเองรอบนี้ไม่มีอาการใช่ก็กลัวมากเหมือนกันทุกคนแต่ว่าเราตรวจไปแล้วรอบนึงไงผลเพิ่งออกเมื่อวานเลยบอกว่าเราไม่ติดแล้วแบบโอเคหลังจากนี้เราไม่ได้ไปไหนแล้วนี่เราโอเคมันไม่ติดหรอกเราอยู่แต่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ตั้ง AKA ให้ตัวเองหน่อยนะคะ เอ๊ะยังคิดไม่ออกทุกคน AK นี่มันต้องแบบไว้สำหรับแบบแรปเปอร์มีแบบมี AK ป่ะเดี๋ยวเพิ่งทุกคนยังไม่ไปขั้นนั้นทุกคนยังคิดไม่ออก <laughs> สวิงวิ่งวิ่งวิ่งช่วงสงกรานต์นี้ก็จริงๆอยากไปแบบว่าตักบาตรไม่แน่ใจว่าน่าจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะแบบว่าทำบุญหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะได้แค่ไหว้พระแล้วก็รดน้ำสงพระอยู่ที่บ้าน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ถ่าย MV ดีอ่ะหรือยังถ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะที่แต่งหน้าเต็มๆใช่ไหมก็ใช่ค่ะทุกคนก็ตรงนั้นแหละนะคะแต่งเองไม่ได้แบบนี้หรอกจริงๆคือหนูแบบคือเราก็นั่งดูเราก็นั่งจำพี่ช่างแต่งหน้าแต่งให้เราบ่อยๆนะแต่มันก็แบบก็แต่งเองก็ไม่ได้เหมือนที่เขาแต่งจริงๆมันสวยแบบคือเขาแต่งสวยไงไม่ได้บอกเราสวยเนาะเขาแต่งให้เราสวยอะไรเงี้ยแล้วแบบเราแต่งเองเราไม่ได้เหมือนเขาอะไรเงี้ย ดีอ่ะจะออกเมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าอุ้ยอย่าพึ่งสิแม่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันเลื่อนโควิดมันเลื่อนไปเรื่อยๆทุกคนเราไม่รู้เลยว่าแบบว่า plan แบบว่า plan ที่สองก็เลื่อนมันก็เลื่อนมันก็เลื่อนอะไรก็เลยไม่รู้ว่าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นเมื่อนั้นนะคะซึ่งหนูก็ตอบไม่ได้จริงๆเลย งั้นร้องดีอ่ะไม่ลองค่ะทุกคนไม่ลองก่อน อย่ามีร้องหรอกเก็บไว้เดี๋ยวก็ใกล้ๆแล้วมั้งคะไม่แน่ใจช่วย spoil ชุดเซมดีอ่ะหน่อยน่ารักสดใสสมวัยนะคะ พูดได้คำเดียวพูดได้ประมาณนี้พูดอะไรมันไม่ได้น่ารักสดใสสมวัย spoil ทรงผมดีอ่ะหน่อยก็ <laughs> อันที่หนูบอกอะไรโอ้หนูจะตัดหน้าม้าหนูก็ไม่ได้ตัดเพราะฉะนั้นมันก็ลงเอยที่ทรงเหมือนเดิมๆแหละค่ะทุกคนไม่มีอะไรมากมายไม่จริงๆมันจริงๆตอนนั้นมันผมสั้นกว่านี้หน่อยนึงแต่ว่าหนูก็มีเล็บไปแล้วแต่มันก็ไม่ค่อยได้ตามเล็บเท่าไหร่แต่มันก็ได้อยู่มั้งคะ ก็ได้อยู่แหละ ถ่ายปกดีอะยังตะหวานถ่ายหมดแล้วค่ะ ถ่ายรูปถ่ายโปรไฟล์ถ่าย photo set ถ่ายปกถ่าย MV เรียบร้อยแล้วจ้า รอวันปล่อยจ้า ไม่ spoil หรอกจ้า ฟ้าร้องน่ากลัวมากจ้า ใช่ฟ้าร้องน่ากลัวมากเนี่ยทุกคนยังได้ยินทุกคนฟ้าร้องดังมากแม่ช่วยด้วยไม่เปิดอย่ามาหลอกล่อเราเปิดเลยค่ะไม่เปิดหรอกค่ะเพลงดีอ่ะ center หลุดเนื้อเพลงค่ะพี่หวาน center ไม่เป็นไรนะคะ center อะไร center ทำเราไม่ว่ากันเนาะไม่ผิดไม่เป็นไรเนาะมันก็ spoil เล็กน้อยไงทุกคนน้องหลุดเยอะแค่ไหนคะทุกคน เราว่าเราเลือกเวลาผิดอีกแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเป็นจะไหนเนี่ยฝนจะตกอีกแล้วเนี่ยขอร้องขอร้องตาหวาดผู้มากับฝนอีกแล้วต้องให้ฉันลำถวายสัญญาณไหมหรือยังไงเพราะอะไรฝนตกอีกแล้วทุกคนไม่เอาได้ไหม แล้วก็ลืมดูอะเนาะ ว่าตอนแรกว่าจะไลฟ์คืนนี้แต่ว่าคืนนี้ก็คือเรามีภารกิจเราสัญญากับน้องไว้ว่าเราจะมาดู <laughs> รายการกับน้องก็คือรายการช่วงเออหลิงเอออีคือ221ด้วยกันเราก็เลยว่า มาไลฟ์ตอนนี้ดีกว่าเพราะตอนนี้ว่าไม่มีอะไรทำแต่ฝนจะตกเป็นไปได้ยังไงคะวันนี้พี่เป้ตื่นเช้าค่ะฝนตกเป้ตื่นเช้าหรือเป้ยังไม่ได้นอนคะทุกคน แม่อย่าเพิ่งตกขอร้องคือเมื่อเช้าหนูมาเห็นรูปเป้อัพหนูก็ไลค์รูปแล้วก็ดูตอนหนูเลยดูตอนรูปตอน10 โมงแล้วหนูก็เห็นว่ามันอัพตอน3 ชั่วโมงที่แล้ว3 ชั่วโมงที่แล้วก็คือ7 โมงเช้า7 โมงเช้าคือนอนแล้วคือเธอตื่นแล้วหรือว่าเธอยังไม่ได้นอนเนาะ <laughs> เราต้องตรงนี้ก่อนว่าเพื่อนเป้ตื่นแล้วหรือเพื่อนเป้ไม่ได้นอนจ๊ะยังไงดี เพื่อนเป้น่าจะเหงานะเพราะว่าทุกคนก็กลับบ้านหมดเลยที่หออะไรอย่างเงี้ยเหงาไหมเพื่อนเป้ถ้าเหงาก็ช่วยส่งเสียงมา แต่ก็ไปหาไม่ได้หรอก <laughs> อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านอยู่บ้านจ้าอยู่บ้าน